ก็วันนี้ก็มีหลายๆท่านนะฮะที่ตั้งใจเดินทางไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งแล้วก็
ค่ะ
คงจะได้มีโอกาสเขาเรียกว่าไปดู รายชื่อที่บริเวณหน้าบอร์ด ก่อนเข้าคูหานี่นะฮะ
อืม
มีบุคคลอยู่คนหนึ่งนะฮะอยู่ที่อำเภอบ่อไร่จังหวัดตราดเนี่ย พี่เขาเนี่ยตื่นเต้นกับการเลือกตั้งมากเลยนะเออ
อืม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 ดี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 
ใช่ใช่เขาบอกว่าเนี่ยอยากจะนะฮะ
ค่ะ
ไปดูรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง นะฮะเขาบอกว่าเนี่ยตั้งแต่ คืนวันที่หกกุมภา
อ๋อ
วันนี้วันที่แปด
ใช่
นี่เขาไปดูแบบ ล่วงหน้าเลยตั้งแต่คืนวันที่หก
สองคืนก่อน
ใช่ใช่
อืม
นะฮะ
ตื่นตื่นเต้นแล้วมากเออ
แล้วเขารีบมาก เขารีบเขาตื่นเต้น
ค่ะ
เขาก็ไม่ได้ใส่กางเกงไปด้วย
โอ้โห
เออ
พี่ <laughs> พี่ไม่ใช่แล้วเนี่ย ไม่ใช่แล้วเนี่ย
<laughs> คือรีบไงรีบมากเลยกางเกงไม่ได้ใส่
ถึงขั้นนั้นเลยเหรอ
ใช่ใช่แล้วก็พี่เขาก็แบบ เออเดี๋ยววันเดี๋ยววันก่อนเลือกตั้งเราไม่ได้กินเหล้าพี่เขาเลยกินก่อนเลย กินก่อนเลยเออตุนไว้ก่อนในร่างกายเนี่ย
เขากินได้เดี๋ยวเขาไม่ให้ซื้อไม่ให้แจก
ใช่ ถามว่าพี่มาทำอะไรเนี่ยกางเกงไม่ใส่บอกมาเช็คสิทธิ์ดิว่าเรามีสิทธิ์เลือกตั้งหรือเปล่า
อืม มาเช็คสิทธิ์
อ่ะเดี๋ยวไปดูคลิปหน่อย
ไม่ได้เตรียมตัวไหนมา
จะมาเลือกตั้ง
ไปทำงานว่าจะมาดูบัตรว่าได้มีสิทธิ์เลือกตั้งเปล่าครับ
อ๋อพี่มาดูบัตรที่ไหนฮะ
ดูบัตรที่ ตำบลนาซีอำเภอบ่อไร่จังหวัดตราดครับ
เอาแล้วพี่มานอนอยู่ตรงนี้ได้ไงครับพี่
อันนี้มาคือว่า
มากับใครอ่ะ
เลิกงานมาแล้วมางานศพ
อ่า
ที่
พอรู้ข้อมูลคร่าวๆบ้านอยู่
มางานศพ ที คลองยอเอ้
อ่าแถวแถวสายใหญ่
อ๋อครับ
ยไม่ใช่
แต่บ้านเขาก็ขายหมดแล้วแต่เนี้ยเหมือนสถานะว่าเป็นบุคคลเร่ร่อน
วัดอะไร วะ
แล้วหนูก็
อ่ะพี่ผมให้ยี่สิบ
แต่ว่ามี
แต่พี่ต้องกลับบ้านนะ
ขอให้ถึงถูกวันที่หนึ่งเลยครับ
พี่ต้องกลับบ้านนะ
นี่ตัวนี้ตัวนี้ที่
อ่ะพี่พี่พี่รับตังค์ครับ
เก็บตังค์ไว้ดีๆนะอย่าไปกินเหล้าอีกนะ
ใส่กางเกงก่อนเนาะพี่เนาะ
ฮะ ยังไม่ได้ใส่ เออเออเออโอ้ตายแล้วเพิ่งจะนึกถึงตัวว่าเป็น
มี มีเซนิดนึง พี่ทางเจ้าหน้าที่พี่พี่จะให้เลขเลขอะไรครับ
เก็บตังค์ไว้กินก่อน อ่าเก็บตังค์ไว้
ก็นี่ไง
อ่าไหนขอดูได้ไหมครับ
ดูเอาเอง
ครับอ๋อพี่จะให้โชคผม
ใจ ให้ถูก
อ๋อครับ
คืนนี้นอนนี่แหละได้ผ้าห่มแล้ว
ไหนผมขอดูได้ไหมฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยว ผมไม่มีเหลี่ยมไม่มีอะไร
ครับ
อันนี้ ดูที่ตาดูที่ใจ
อ๋อพี่จะให้โชคผมนะ
ให้
พี่โจ้ยืนก่อนโอเคทำไมพี่โจ้ไม่ปลุก
ครับ
ให้ดูเอาเอง
อ่ะ
อ่าครับครับ
เหรอ
สามหกเก้า
ครับ อ่านี่นะครับพี่เขาให้ให้โชคผมครับ
บอกแล้วนะบอกไปแล้วนะ
โชคอะไร
มาทำไม
นี่พี่เขาเป็นเจ้าพ่อใบ้หวยด้วยนะเออนะครับให้เลขมาด้วย
อืม
นี่เขาบอกว่าเนี่ยตอนแรกนี่นี่นี่นอนอยู่อย่างเงี้ยพี่แป๊ะน้องหยก
ครับ
คือนอนหันตูดให้เจ้าหน้าที่เนี่ย
<laughs>
คือไม่ใส่กางเกงนะ
โอ
หันก้น
้
เออหันก้นหันก้นนะฮะ
ก็ได้ครับ <chuckles> ครับ
อยู่ในสภาพนี้เลยอ่ะคือเมาแบบภาพตัดเลยนะฮะ
ก่อนพี่ไปเช็คสิทธิ์จริงๆพี่ต้องเช็คสติให้ดีก่อนนะ
เออ เนี่ยเนี่ยอยู่ตรง
เมาขนาดนี้
แยกหัวทุ่งตำบลบ่อไร่อำเภอบ่อไร่จังหวัดตราดนะฮะก็สอบถามชื่ออะไรชื่อมนตรีอายุสี่สิบห้า
อันนี้กู้ภัยคุมผ้าเนี่ย
เอาผ้าไปคลุมก่อนไงอุจาตา
นี่ คือเดี๋ยวเดี๋ยวคือจังหวะกู้ภัยคุมผ้านี่ถ้าพี่ไม่ได้อ่านข่าวก่อนปล่อยภาพนี้มาอยู่คิดอย่างอื่นไม่ได้เลยเนี่ย
ครับ ครับ เอ่ออันนี้ผ้าคลุมศพป่ะเนี่ย
ไม่ได้เจิมตัวไหนมา
<laughs> เผลอๆจะใช่นะ
สีขาวนะ
ไปทำงานว่าจะมาดู
แต่ว่าภาพพวกนี้เขาจะไม่ได้ใช้ซ้ำ
ครับ
บัตรว่าได้มีสิทธิ์เลือกตั้งเปล่า
อันนี้ก็เป็นผ้าใหม่ต่อให้เป็นอย่างนั้นก็เถอะ
อ่า
ครับ
อ๋อพี่มาดูบัตรที่ไหนฮะ
เขาบอกว่านะ ตอนที่กู้ภัยไปถึงเนี่ยภาพที่เห็นนะ
ดูบัตรที่
คุณมนตรีเนี่ย
ตำบลนาซีอำเภอบ่อไร่จังหวัดตราด
นอนหงายท้อง
เอาแล้วพี่มา
ครับ
สภาพเปลือยท่อนล่างและเกาอวัยวะ
นอนอยู่ตรงนี้ได้ไงครับพี่
อันนี้มาคือว่า
เพศอยู่ตลอดเวลา โอ้โหเกาด้วยคันไง
เลิก
อืม
นะฮะสงสัยมดกัดปะเนี่ย
งานมาแล้วมางานศพ
ไม่ใช่
ฮะ
ที
สังคังอะ
่
โอ้โห
มางานศพ
ทีนี้
ที
เจ้าหน้าที่ก็เลย
่ ห้องดองไอ้
รีบเอาผ้าขาวเนี่ยมาห่มให้อ่าอันนี้นะฮะแล้วก็ปลุกให้ได้สติ
อืม
ทีนี้ถามว่ามาทำอะไรเขาบอกว่าเขาเมา
ใส่กางเกงก่อนเนาะพี่เนาะ
จะมาเนี่ยตรวจสอบรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งเออนี่นะฮะระหว่างทางเนี่ยแวะกินเหล้าเพลินเมาหนักภาพมันตัด
มีเซนิดนึง
ก็เลยไม่รู้มันนอนแก้ผ้าอยู่ตรงนี้ได้ไง
อืม
เออกางเกงไปไหนเนี่ย
นี่เอาผ้า เอาผ้ากู้ภัยไปด้วยใส่แล้วนี่นี่ใส่แล้วใส่แล้ว
ไม่มีเงินติดตัวด้วยเนี่ย
ใส่กางเกงก่อนเนาะพี่เนาะ
นะฮะทางกู้ภัยก็เลยให้ยี่สิบบาทนะฮะ
อืม
เออพี่มนตรีก็บอก
อ่ะพี่ผมให้ยี่สิบ
ขอบคุณมากให้ศีลให้พรทิ้งท้ายบอกเลขเด็ด
แต่พี่ต้องกลับบ้านนะ
ขอให้ถึง
ให้ด้วยนะฮะ
ถูกวันที่หนึ่งเลยครับ
เอออ่ะ
พี่ต้องกลับบ้านนะ
สุดท้ายก็
อ่ะพี่พี่พี่
เขาบอกว่าเนี่ยนะฮะ
อ่ะพี่ผมให้ยี่สิบ
พาตัวไปนอนที่โรงพักให้ส่างเมาก่อน
แต่พี่ต้องกลับบ้านนะ
ขอให้ถึง
นะครับ
ค่ะ
ครับ
เดี๋ยวเกิดอันตราย
พี่ต้องกลับบ้านนะ
ก็เช็คเช็คสิทธิ์แล้วเนี่ยเช็คสติให้เรียบร้อยแล้วก็
อ่ะพี่พี่พี่
ครับ
ไปเช็คสุขภาพด้วยไอ้ที่คันนั่นน่ะ
เออ
อืม
ก็วันนี้ก็คงจะได้ไปกาแล้วล่ะวันก่อนไปเช็คชื่อตัวเองเรียบร้อยแล้ว
อ่า มั่นใจใช่ไหมไป
ฮะ
วันนี้มั่นใจใช่ไหม
ไม่มั่นใจ
<laughs>